วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้จะครบกำหนด สิบห้า วันที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกแพทองธารว่าให้ส่งคำชี้แจงมา ก็ไอ้เขียนคำชี้แจงให้กับแพทองธารก็แย้มพายส่งข้อมูลว่าจะเขียนตอบโต้ศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้ล่ะ แต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมจะยังไม่ส่ง นี่ผมเอาความลับมาบอกท่านดักหน้า เพราะทนายความของแพทองธารจะทำเรื่องไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญคาดหมายว่าอาจจะเป็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเพื่อขออนุญาตเลื่อนการส่งคำชี้แจงในกรณีนี้ไปอีก สิบห้า วัน แพทองธารชินวัตรก็มีแนวโน้มว่าจะถูกพ่อกับแม่บังคับให้ลาก่อนวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย พอศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยไม่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารแล้วก็แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะเรียกประชุม แล้วก็โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนพรรคเพื่อไทยจะเสนอนายชัยเกษมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่สามารถรวบรวมเสียงเพื่อเอานายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นายภูมิธรรมเวชยชัยก็จะยุบสภาเพื่อไปสู่การเลือกตั้ง ตระกูลชินวัตรกำลังวางแผนในการต่อสู้เพื่อรักษาอำนาจให้อยู่ในมือของตนเอง ซึ่งผมก็จะมาสาธยายอธิบายให้พี่น้องที่เคารพได้รับทราบ เพื่อที่จะรู้เท่าทันว่า ตระกูลชินวัตรซึ่งวันนี้ก็ชูอุ๊งอิ๊งชินวัตรหรือแพทองธารชินวัตรเป็นตัวแทนของตระกูลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พี่น้องทั้งหลายครับ การต่อสู้ของตระกูลชินวัตรในการรักษาอำนาจไว้ได้แบ่งออกเป็นสองขั้นตอน เป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งจะมีการต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะ หรือเพื่อที่จะให้คำวินิจฉัย ให้แพทองธารชินวัตรได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นี่คือกลุ่ม กลุ่มที่สอง วางแผนหากแพทองธารชินวัตรไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ ดูแล้วผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะทำให้แพทองธารหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ต้องวางแผนในการรักษาอำนาจให้อยู่ในพรรคเพื่อไทยให้อยู่ในกำมือของทักษิณชินวัตรต่อไป งานมีอยู่สองส่วน เรามาพูดถึงงานส่วนที่หนึ่งก่อน งานส่วนที่หนึ่ง คือพยายามจะเอาชนะในการต่อสู้คดี ในศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของวุฒิสมาชิก สามสิบหก ท่าน เพื่อวินิจฉัย ให้แพทองธารชินวัตร หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ของรัฐธรรมนูญวงเล็บสี่ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ วงเล็บห้า ปฏิบัติฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง แล้วเขาสู้ยังไงครับ เริ่มมีนักกฎหมายอาวุโสหลายคนเริ่มออกมาชี้นำว่าแพทองธารชินวัตร ในการคุยกับ สมเด็จ เดโชฮุนเซนนั้นไม่มีความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้า โดย เขาจะสู้กันอยู่สองแนวทาง แนวทางที่หนึ่ง สู้ว่า แพทองธารชินวัตร มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ โดยให้เหตุผลว่า เมื่อสมเด็จ อัคร มหาเดโช ฮุนเซน ได้เปิดคลิป เก้านาทีและก็คลิปเต็มสิบเจ็ดนาทีออกมา แพทองธารชินวัตร ก็ประกาศ รับผิดชอบทันทีว่าคือเสียงของตัวเองจริง นั่นแสดงว่าแพทองธารมีความซื่อสัตย์สุจริตเพราะรับว่าเป็นเสียงของตนเอง นอกจากนั้นแล้วจะยืนยันไปอีกว่า ถ้าพฤติกรรมของแพทองธารชินวัตร เป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ก็ต้องมาแถลงว่า เสียงที่ออกมาในคลิปที่ว่อนโลกโซเชียลอยู่นั้นเป็นเสียง เอ ไอ พี่น้องทั้งหลายครับนี่คือเหตุผลในการต่อสู้ ว่าแพทองธารมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่โกหกไม่หลอกลวงพี่น้องประชาชนยอมรับว่าเสียงที่อยู่ในคลิปเป็นเสียงของตนเองจริงๆพี่น้องทั้งหลายจะเห็นด้วยหรือไม่ไม่รู้นะ แต่เขาจะสู้ไปอย่างนี้ล่ะว่าเขามีความซื่อสัตย์สุจริต และเขาจะบอกอีกว่า สิ่งที่เขาทำลงไปนั้น ไม่ได้เป็นการ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนื่องจากว่าเขาทำไปเพื่อหนึ่งต้องการสันติภาพ สองทำไปเพื่อ ไม่ต้องการให้ทหารของไทยและทหารของกัมพูชาเสียเลือดเสียเนื้อแม้แต่หยดเดียว สามเขาทำไปเพื่อรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตลอดแนวชายแดนและเขาทำไปเพื่อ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 และเพื่อ นี่คือคำอธิบายที่เขากำลังเตรียม ที่จะส่ง ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนกรณี ที่มีการกล่าวหาว่า เขาปฏิบัติฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ที่ไปดูถูกไปเหยียดหยาม ทหารไทย ไปเหยียดหยามแม่ทัพภาคที่สองว่าทหารเป็นฝ่ายตรงข้ามกับ แพทองธาร โดยเฉพาะแม่ทัพภาคสองเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามหมดเลย พี่น้องครับเขาจะสู้ว่าอย่างนี้ เขาจะสู้ว่า เขาไม่ได้พูดและมันเข้าข่ายผิดมาตรฐานจริยธรรมข้อไหนเลย เพราะในความเป็นจริง ทหารไทย ส่วนใหญ่ก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับแพทองธารเพราะแพทองธารเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทหารไทยเป็นฝ่ายเผด็จการเขาจะสู้ไปอย่างนี้ พี่น้องครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะฟังขึ้นหรือไม่นะ ผมก็เอามาบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่าเขาจะสู้ไปอย่างนี้ละ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่จริงเขาซื่อสัตย์เพราะเขากล้ายอมรับว่าเสียงในคลิปเป็นเสียงของเขา และเขาทำเพื่อจะรักษาสันติภาพรักษาชีวิตประชาชนรักษาชีวิตทหาร และเขาไม่ได้ประพฤติผิดจริยธรรมร้ายแรงข้อไหนเลยเพราะเขาพูดถูกเนื่องจากว่าทหารไทยเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเขามาโดยตลอดยึดอำนาจพ่อเขาไปแล้วครั้งหนึ่งยึดอำนาจอาเขาไปแล้วครั้งหนึ่งและยังเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเขาเพราะแพทองธารอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย นี่คือเหตุผลพี่น้องทั้งหลาย แต่ก็ฟังดูว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะเห็นด้วยหรือไม่ วันที่สิบห้า กรกฎาคมนี้ จะครบกำหนดสิบห้าวัน ที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกแพทองธารว่าให้ส่งคำชี้แจงมา ก็ไอ้เขียนคำชี้แจง ให้กับแพทองธารก็แย้มพายส่งข้อมูลว่าจะเขียนตอบโต้ศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้ล่ะ แต่วันที่สิบห้า กรกฎาคม จะยังไม่ส่ง นี่ผมเอาความลับมาบอกท่าน ดักหน้า เพราะทนายความของแพทองธาร จะทำเรื่องไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญคาดหมายว่าอาจจะเป็นวันที่สิบสี่ กรกฎาคมเพื่อขออนุญาตเลื่อนการส่งคำชี้แจงในกรณีนี้ไปอีกสิบห้าวัน อ้างว่าเรื่องนี้สำคัญ ต้องร่างหนังสือคำชี้แจงเพื่อให้คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้เห็นถึงเจตนาที่แพทองธารชินวัตรทำไปเป็นเจตนาบริสุทธิ์ต้องการจะปกป้อง ประเทศชาติและประชาชนต้องการป้องกันไม่ให้เกิดการเสียเลือดเนื้อและสำคัญที่สุดต้องใช้หลักสันติภาพดังนั้นการที่จะโน้มน้าวอธิบายให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเห็นพ้องด้วยต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรสิบห้าวันไม่ทันจึงมาขอยื่นศาลเพื่อขยายเวลาไปอีกสิบห้าวัน นี่เรารู้ก่อนว่าเขาจะทำอย่างนี้ เขาก็จะเลื่อนไป วันที่สามสิบกรกฎาคม และสามสิบกรกฎาคมก็จะส่งเอกสารตามที่ผมบอก ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่จริงเพราะเขารับแล้วว่าเป็นเสียงของเขา เขาไม่โกหกเขาไม่หลอกลวงแสดงว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ ที่ทำไปก็เพื่อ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  และก็ไม่ปฏิบัติผิดมาตรฐานทางจริยธรรมเพราะทหารก็เป็นฝ่ายตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยมาตลอดระยะเวลาอยู่แล้ว นี่คือคำชี้แจงสรุปให้ท่านทั้งหลายฟัง หลังจากถึงวันที่สามสิบกรกฎาคมพี่น้องทั้งหลายครับ แพทองธารชินวัตรก็จะดูไป ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีแนวทางในการวินิจฉัยยังไง อาจจะมีนักวิ่งสี่คูณร้อยไปหาข้อมูลมา และก็พยายามที่จะทำให้เหมือนกรณีที่ทักษิณชินวัตร ถูก ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่อยากให้ท่านทั้งหลายลืมครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คดีซุกหุ้น ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่เอาหุ้นไปซุกไว้กับคนขับรถชื่อนายพิชัย เอาหุ้นไปซุกไว้กับ คนรับใช้ ชื่อนางสาวดวงตาจำนวนหลายพันล้านบาท ผิดพระราชบัญญัติ การแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินผิดกฎหมายปปช ผิด มาตรฐานทางจริยธรรมผิดตั้งหลายข้อ ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนนายทักษิณชินวัตรออกจากนายกรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญเจ็ดคน ลงมติในวันนั้นว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมีความผิดเจตนาปิดบังซ่อนเร้นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินแจ้งอันเป็นเท็จ แต่ตุลาการอีกแปดคน ลงความเห็นว่า มีความผิดแต่เป็นความผิดเล็กน้อยเป็นการบกพร่องโดยสุจริตไม่ต้อง ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เห็นไหมครับ นี่เขาก็ต้องการให้ เป็นการบกพร่องโดยสุจริต พี่น้องทั้งหลาย ถ้าไปแบบบกพร่องสุจริตโดยสุจริตไม่ได้ แพทองธารชินวัตรก็มีแนวโน้มว่าจะถูกพ่อกับแม่บังคับให้ลาออก ก่อนวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย พอศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยไม่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารแล้วก็ยก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะเรียกประชุม แล้วก็โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ พรรคเพื่อไทยก็จะเสนอนายพิชัย ก็ประธานโทษ จะเสนอนายชัยเกษม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่สามารถรวบรวมเสียง เพื่อเอานายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีได้นายภูมิธรรมเวชยชัยก็จะยุบสภาเพื่อไปสู่การเลือกตั้ง ทีนี้ก็เกิดปัญหาสิครับ ว่านายภูมิธรรม ยุบสภาได้หรือไม่ ผมชี้แจงเป็นประเด็นสุดท้ายตามข้อกฎหมาย คนที่บอกว่านายภูมิธรรมยุบสภาได้ คือคณะรัฐมนตรีที่ประชุมกันเมื่อวันที่สามกรกฎาคม มีนายสุริยะ รองนายกรัฐมนตรี เป็น หัวโต๊ะนั่งประชุม ทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี มีมติให้นายภูมิธรรมเวชยชัยมาทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี และมีอำนาจเทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีทุกประการนั่นคือให้นายภูมิธรรมเวชยชัย ยุบสภาได้ ส่วนคนที่บอกว่านายภูมิธรรม ไม่สามารถยุบสภาได้ ก็คือเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา มีความเห็น ว่า รัฐธรรมนูญไทย สืบเนื่องมา คล้ายกับระบอบการปกครองของอังกฤษ อำนาจการยุบสภาเป็นอำนาจเฉพาะตัวของ นายกรัฐมนตรี คำถามก็คือ นายภูมิธรรมเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ ผมอธิบายอย่างนี้ หนึ่ง นายภูมิธรรมไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สอง นายภูมิธรรม ได้รับการแต่งตั้งจากแพทองธารชินวัตร ให้เป็นรองนายกรัฐมนตรี นี่คือสถานะนายภูมิธรรม ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประชุมกัน และมีมติ ลงคะแนนเห็นชอบ ให้แพทองธารชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาจากไหนครับ มาจากพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนคนไทยมีอำนาจอธิปไตย ซึ่งเป็นของพี่น้องประชาชนทุกคนคนละหนึ่งเสียงโดยเท่าเทียมกัน เดินเข้าไปคูหาเลือกตั้งไปเลือกสส ก็คือการมอบอำนาจอธิปไตยให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนนั้น และคนนั้นชนะเลือกตั้ง ได้อำนาจอธิปไตยจากพี่น้องประชาชนไปก็ไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎร ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีผู้แทนราษฎรคนนั้นที่ถืออำนาจอธิปไตยไว้ ก็มอบอำนาจอธิปไตยเลือกแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคือแพทองธารชินวัตรทรงอำนาจอธิปไตยของประชาชนผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย แล้วผู้แทนราษฎรคนไหนไปเลือกนายภูมิธรรม ประชาชนคนไหนไปเลือกนายภูมิธรรมไม่มี นายภูมิธรรมจึงไม่ได้เป็นบุคคลที่ทรงอำนาจอธิปไตยของปวงชนจากการรับอำนาจนั้นมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นตามรัฐธรรมนูญนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรนายภูมิธรรมไม่มีสิทธิ์ยุบสภาผู้แทนราษฎร ถ้านายภูมิธรรมยุบสภาผู้แทนราษฎรเราก็จะพากันไปจับนายภูมิธรรมไปขังคุกครับพี่น้องครับ นี่เตือนไว้ ว่าอย่าทำผิดรัฐธรรมนูญอย่าทำผิดกฎหมายคนที่เชื่อว่านายภูมิธรรมมีอำนาจในการยุบสภาได้ กินหญ้าหวานมากเกินไปครับพี่น้องทั้งหลาย เอาละครับผมอธิบายข้อกฎหมาย ให้พี่น้องที่เคารพได้ทราบแล้วว่านายภูมิธรรมจะตะแบงยังไงไม่มีทางจะยุบสภาได้ นายภูมิธรรมมีอำนาจในการยุบสภาผู้แทนราษฎรตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการแผ่นดิน แต่อำนาจการยุบสภาของนายกรัฐมนตรีนั้นมาจากรัฐธรรมนูญ กฎหมายลำดับหนึ่งคือรัฐธรรมนูญกฎหมายลำดับสองคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญกฎหมายลำดับสามก็คือพระราชบัญญัติกฎหมายลำดับสามจะมาใหญ่กว่ากฎหมายลำดับหนึ่งได้ยังไงใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย นี่แหละครับคือการบอกกับพี่น้องที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านจะได้รู้เท่าทันว่ารัฐบาลกำลังหลอกต้มพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่านายภูมิธรรมมีอำนาจในการยุบสภาแค่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจยุบสภาครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ